สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราอยู่ที่นาอ่าธาตุหลวงเวียงจันทน์ซึ่งว่ามื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะก็เป็นวันที่สามแล้วของงานนมัสการบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะเราจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในว่าคนนั้นจะหลายส่ำใด แล้วก็อยู่บริเวณด้านหน้านี้เราก็จะพาเบิ่งอ้อมรอบทางทางเข้าแล้วก็เข้าไปด้านในเนาะแล้วก็จะพาย่างอ้อมบริเวณอ่ากรมเรียนที่ว่าอยู่ภายในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะว่าคนนั้นจะหลายส่ำใด แตกต่างจากปีแต่ก่อนบ่เนาะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งนำกัน อันนี้ก็คืออยู่หน้าทางเข้าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่าอ่าเราจะเห็นมวลชนหลายๆกลุ่มเลยเนาะที่ว่าเข้ามาบ่ว่าจะเป็นอ่าเด็กน้อยผู้เฒ่าเนาะวัยรุ่นวัยหนุ่มเนาะเข้ามาบริเวณนี้ก็ถือว่าหลายอีหลี
ประตูโค้งวันที่สาม
ซึ่งว่ามื้อนี้เป็นเป็นมื้อที่สามเนาะมื้อที่สามของบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ซึ่งว่าเป็นวันที่
หน้าธาตุสิวะ
ซึ่งว่าเป็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะเดี๋ยวเราพาเที่ยวชมภาพบรรยากาศบริเวณด้านนี้แล้วก็พาเข้าไปด้านในพาเข้าไปด้านในว่า ว่าคนอยู่ด้านในนี้จะหลายส่ำใดเดี๋ยวเราอ่าก่อนจะไปเนาะเราเรามาเบิ่งเขาเจ้ามากราบไหว้บูชารูปปั้นเนาะหน้ารูปปั้นที่ว่าอยู่หน้าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่าคนก็จะหลายหลายมาพอสมควรเนาะ
อันนั้นเล็กนะอันดำๆ
อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่ทางเข้านะครับหันไปทางใดก็มีแต่มวลชนเต็มเลยเนาะเดี๋ยวเราพาย่างเข้าไปบริเวณทางด้านในอีกเนาะว่าคนนั้นจะหลายส่ำใดอยู่บริเวณด้านในเมื่อวานนี้เรามาแล้วเนาะวันที่ยี่สิบสี่เรามาแล้วแต่ยังบ่ทันเข้าด้านในเดี๋ยวมื้อนี้จะพาเข้าไปด้านในว่าคนอยู่ด้านในหั้นหลายส่ำใด
ท่านใดที่ว่าเป็นเจ้าของให้มาพัวพันเอาได้เลยเด้อในปัจจุบันที่มีเด็กชายเนาะครับหลงที่กำลังนั่งรอถามผู้ปกครองชื่อว่าสงกรานต์ท้าวสงกรานต์น้องพัดหลงกับเมทีอยู่สไลเดอร์ผู้เป็นแม่ชื่อว่าบุญมีเด้อนางบุญมีค่ะว่าได้ยินแม่ให้มาหับเอาลูกชายเด้ออยู่ที่ถามกรรมการ
เราแนมออกไปจากบริเวณด้านในเนาะ แนมออกไปทางนอกถือว่าเห็น อ่า ฝูงมวลชนหลายเลยแหละ เห็นแต่หัวเนาะ เหลียวออกไปทางด้านในนี่ ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ อ่า ฝูงมวลชนมาหลายอีหลี แต่นี้ยังบ่ได้แม่นมื้อสุดท้ายเนาะ ยังบ่ได้เป็นมื้อสุดท้าย มื้อสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือเป็นมื้อที่ว่า อ่า ตักบาตรแล้วก็มื้อจุดพลุ อ่า ถวาย ถวายพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ อ่า บูชาเนาะ ขออภัยที่เว้าผิดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราพาเบิ่งภาพบรรยากาศไปบริเวณนี้ ท่านผู้ชมตอนนี้กำลังจะย่างเข้าไปบริเวณทางด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งว่า อ่า จะเข้าไปกราบไหว้บูชาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ เข้ามาก็จะเป็นแบบว่าแออัดหน่อยหนึ่งเนาะ คนหลาย ถือว่าหลายอีหลีปีนี้เนาะ เข้ามาอยู่บริเวณด้านในแล้วเนาะ ก็จะ อ่า อยากมืดๆหน่อยหนึ่ง แล้วท่านผู้ชมเราก็ได้เข้ามาอยู่บริเวณทางด้านภายในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะ ก็คืออันนี้จะเป็นกลุ่มมวลชนที่ว่ากำลัง อ่า จุดธูปแล้วก็ย่างไหว้พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งว่า อ่า จะหลาย หลายพอสมควรเนาะ อ่า ปีนี้เนื่องจากว่าเราเข้ามาใน อ่า วันที่สา อ่า มื้อที่สามของงานบุญเนาะ ก็คือ อ่า จะบ่ค่อยเห็นธูปปานใด เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทัน ยังบ่ทันเข้ามาหลาย คือมื้อที่ว่าเข้ามาหลายก็คือมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อสุดท้ายของงานบุญเนาะ ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ถ้าเข้ามาในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ก็คือเป็นมื้อสุดท้ายที่เขาเจ้ากราบไหว้บูชาเนาะ ก็เป็นมื้อสุดท้ายของงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็ อ่า คนก็จะหลายกว่านี้เนาะ ซึ่งว่าเป็นมื้อเวียนเทียนมื้อสุดท้ายเนาะ แล้ว อ่า เราจะพาเบิ่งภาพบรรยากาศอ้อมรอบเนาะ ก็บ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะ เพราะว่า เอ่อ เขาเจ้าจะเอาแสงไฟพอสลัวๆเนาะ ที่ว่าอยู่ข้างด้านในนี้ จะแจ้งตามบริเวณแจเนาะ ก็คือแจสี่แจนั่นเอง นี่ท่านผู้ชมถ้าเรามาบริเวณทางด้านข้างๆนี้เราจะเห็นแจ้งคักเลย เพราะว่าเขาเจ้าจะไต้ไฟอยู่บริเวณทางด้านแจเนาะของแต่ละแจเลย ก็คือสี่แจของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เขาเจ้าจะไต้ไฟอยู่ในบริเวณนั้น เดี๋ยวเราพาย่างไปเรื่อยๆเนาะ จะเบิ่งว่า อ่า อ้อมรอบนี้คนจะหลายส่ำใดเนาะ แต่ก็ถือว่าหลายพอสมควรนะ ซึ่งว่าถ้าเทียบกับมื้อที่ว่าเป็นมื้อที่สามของงานนมัสการบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ
จิตภาพของเอง
ถ้าเป็นมื้อสุดท้ายนี่จะแออัดกันเลย
ของไป มันก็เป็น
จะแออัดแบบว่าจะยืนแบบ
เสบียงอันหนึ่งที่นำ
อ่าติดๆกันเลย
ติดโตของเข้าไปเนาะติดจิตดวงจิตดวงวิญญาณของเฮาไปนำสินสีไปส่วนไปบุญกุศลที่เฮากระทำในมื้อนี้
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ อ่า
จะติดต่อยหอยตามเฮาไปสู่ปรภพเบื้องหน้าเนาะ
เราเข้ามาจะเห็นเนาะมีเด็กน้อย ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เนาะ
เออ ถ้าว่าเฮาบ่ได้กินบ่ได้ทานเนาะ
เข้ามาภายในบริเวณนี้
บ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษนี่มันก็บ่เป็นเนาะเฮาเป็นคนลาวชาวพุทธเนาะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเออบุญมีเป็นวัฒนธรรมอันอ่อนน้อมเนาะวัฒนธรรมลาวคนลาวชาวพุทธของเฮาเนาะเออจังสันจังว่าที่เชิญเจริญพรออกตนญาติโยมมาอุดหนุนมาค้ำจูนพระพุทธศาสนาเฮ็ดจังไดพระพุทธศาสนาของเฮาจะอยู่จงคงตัวตลอดไปเนาะได้เนาะก็อาศัยอุปสมอุปสิกาเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเป็นผู้อุดหนุนเนาะเอ่อ
ย่างมาในบริเวณนี้เนาะ
นับแต่ข้าวปลาอาหารเนาะเออ
เราจะเห็นอ่า มีตู้เสี่ยงซีเนาะตามภาษา
แต่คือ
ตามภาษาลาวของเราเนาะ
ในพระธาตุหลวงของเฮานี่เนาะเออที่ว่าออกตนญาติโยมของเฮาเข้ามาแล้วเนาะ
นี่ นี่จะเป็นครูอาจารย์ที่ว่านั่งอ่า
เออแห่สามหอบขอบสามที่เนาะยกใส่เก่าเท่าใส่หัวปรารถนาเอาเนาะ
เทศนาธรรมอยู่ในบริเวณนี้เนาะ แล้วก็จะอ่า
เอาความสุขความเจริญเข้าใส่ตัวของเฮาเองก็คือคุณนั่นเองเนาะ
ให้เสี่ยงซีเนาะ ตามภาษา ที่ว่าเราเอิ้นกันเนาะ
ครอบครัว อาจารย์เรื่องเด็ดสุวรรณ
หรือว่าผู้ใดที่ว่าต้องการอ่าทานปัจจัยเนาะ
สุวรรณาลีสุวรรณศรีวานสมหวังใต้เมืองหาดทรายฟองหรือโมทนาเป็นจตุปัจจัยสองแสนกีบเอาขอขอบใจเด้อเนาะเอออาจารย์เรื่องดิด
ก็คือสามารถอ่าเข้ามาได้ในบริเวณนี้เลย
สุวรรณศรีเนาะบ้านสมหวังใต้เมืองหาดทรายฟองหรือโมทนา
ซึ่งว่าเราเข้ามาทางด้านในนี้เนาะเราจะออกไปได้
สองแสนกีบเนาะอาขอขอบคุณขอบใจเป็นบุญเป็นกุศลเด้อเป็นบุญทั้งแก่ทั้งทิพย์กินจะได้บกจกจะได้ลงเนาะเออ
สี่ทางเลยเนาะก็คือ ทางเหนือทางใต้ทางตะวันตกทางตะวันออกเนาะ ก็คือสี่ด้านของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่เราสามารถออกไปได้เลย
แต่สม เนาะความมาปรารถนาก็ไม่ออกไม่ออกปรารถนาสิ่งใด
เพราะว่า มันจะมี
ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายขอให้มีบุญได้อายุยืนยาวกวงดวงชะตาขอให้มันทาขันขอให้เคียงอย่าได้เอียงอย่าได้ลงจงขึ้นให้ซื่อตรง
อ่า ประตูอยู่เนาะ
ให้เจะยืนยามันพันปีเป็นขนาดอุบัติให้พยานหายหายหายเป็นไทยนี้เด้อไม่ออกเด้อ เนาะเออถึงจะได้ก็ตามเนาะปัจจุปัจจัยของเขามีเด็กมีหน่อยก็ท่านตามกำลังศรัทธาของเขาเนาะเออพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปรารถนาอวยพร
นี่ก็คือย่างมา ก็สิได้ รอบหนึ่งเลยเนาะก็คือเขาเจ้า
ให้ออกตนญาติโยมของเขา จงมีแต่ความสุขความเจริญมากินมาทาน
จะย่างอยู่ สามรอบเนาะ
มาสร้างความ
จะย่างวนมาทางด้านเบื้องนี้
สมานสามัคคี กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับพระสงฆ์องค์เณรที่เราคอยต้อนรับสายธรรมสายศรัทธาของเรา
เขาเจ้าเอิ้นว่าทางด้านเบื้องซ้ายเนาะแล้วก็จะมาจอดอยู่ทางเข้าคือเก่า แล้วก็ย่างไปอีกรอบหนึ่งเนาะท่านผู้ชม
บ่ว่าทั้งไกลและไกลก็ดีเนาะเออเมื่อมาหอดแล้วจงตึงเผาเก่าตึงหัวเนาะ
ให้เบิ่งภาพบรรยากาศโดยกว้างๆแต่ว่าก็
เออแห่สมอขอกับที่แล้วก็ปรารถนาเอาธุรกิจเอา
บ่อยากแจ้งเนาะเพราะ
ธุรกิจการงานของเราเฮ็ดจังไดเฮาก็ปรารถนาให้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาค้ำมาคูนมาอุดหนุน
อ่ามันเป็นเลน บ่ค่อยกว้างปานใดตัวนี้
จุนเจือครอบครัวของเฮาก็คือการงานการเงินของเฮาให้การสูงรุ่งเรืองเรืองสว่างไปเนาะเออเหมือนดังคือแสง พระที่ที่ส่องแสงให้สายธรรมสายศรัทธาของเฮาได้
ท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเรากราบไหว้บูชาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ย่างออกมาบริเวณด้านหน้าคือเก่าเนาะ ถ้าหันไปเบื้องขวาของเราก็จะเห็นอยู่ใน อ่า พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ เดี๋ยวเราจะย่าง อ่า ออกไปทางนอกอีกคือเก่าเนาะ คนมื้อนี้ก็คึกคักกว่ามื้อวานเนาะ เพราะว่า อ่า บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็น อ่า พี่น้องคนลาวเราเองเนาะ มาจากพู้นแหละ มาจากต่างเมืองต่างแขวงเนาะ เข้ามาลิ้นใน อ่า งานบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี้ ซึ่งว่าโดดเด่นกว่าหมู่ก็เป็นไผบ่ได้เลยเนาะ นอกจากนี่ บูธกาแฟดาวเนาะ ซึ่งว่าบูธกาแฟดาวเป็นบูธที่ว่า อ่า ใหญ่ทุกปีอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่มีงานนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์มา บูธของกาแฟดาวนี่ถือว่า ยิ่งใหญ่กว่าหมู่เลย แบบมีหลายๆอย่างเนาะ แจกรถแจกรางเลย อันนี้ถือว่ามีครบเนาะปีนี้เนาะ แล้วก็พิเศษปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวก็ถือว่าคน หลายแล้วก็มีการ ป้องกันความสงบแล้วก็มี อ่า พนักงานทหารตำรวจเนาะหลายๆยามอยู่แต่ละจุดเนาะ
ลูกบคนนี่ลูกคนนี่แน่นอน